กันนั่งกันนั่งวี
โอเคโอเค
พร้อม
กด
กันเลยนะ
กดเลยกดเลย
กดเลยดิ
น่าจะแชร์พวก skin ปืนได้นะครับโอ้โหแจ๋วเลย
ไม่ถ้ามันมันน่าจะแชร์ชุดแดงได้อะประเด็น มันแชร์ไม่ได้
แชร์ได้แชร์ได้แจ๋วเลยครับ
ถ้าจะเอาก็เอาบอกแล้วเดี๋ยวโยนให้
แจ๋วแหวว เอาครับ
เอา แล้วจะเลขจะใส่ชุดอันนั้นมาทำไม
เฮ้ยแต่บอกว่า
Good luck, mates.
เอาไหม
แต่บอกว่าชุดเนี้ยก็สวยดีนะเนี่ยชุดเนี้ยสวยดีครับ
เอาไหมเนี่ย เอาไหม
เอาพี่แจ็ค
เพื่อนเอาไหมเพื่อน
Thank you
เบอร์เบอร์สองเอาไหมเบอร์สอง
ชี้ใส่มามี่เปล่า
นะครับ
เอามามี่เหลืองไป
ได้แค่นั้นนะ มันมันใส่ได้แค่
ผมครับ
อันนี้มันโยนไม่ได้
ซื้อสามเอาไหม
เอาค่ะชอบใส่ชุดแนวนี้ค่ะไม่เอาค่ะ
อ๋อชอบแบบแนวเซ็กซี่อย่างเงี้ยเหรอ
เขาชอบความเซ็กซี่
ไม่ชอบแบบแนวแบบสิบล้อชนอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
We will be taking off soon.
เนี่ยพันเต็มตัวเลย
Be prepared.
เองเห็นรูปโปรไฟล์ใหม่พี่ยัง
โอ้โหจะตึง
เอ็งเห็นรูปโปรไฟล์ใหม่พี่ยัง
ยังเลยครับพี่
ยังเลยครับพี่
ไม่ได้เลยแล้วเองชวนมาเนี่ยเองได้ดูรูปโปรไฟล์บ้างไหมเนี่ย ลงไหนอะอีพอร์ตเหรอ
ผมอ่าน
เห็นเห็นแล้วค่ะเห็น
เฮ้ยหัวเครื่องอ่ะเขาพี่เขาเป็นหัวเครื่อง
เครื่องบินพาณิชย์เพื่อนเครื่องบินพาณิชย์
ลงมาเลยครับ Let's go พี่แจ็คไม่เล่นกับพี่โอมั้งเหรอพี่ชิดอะ
เล่นเล่นหม้อวันพุธไง เฮ้ยพี่
อืมเขาว่างกันวันนั้นเหรอครับ
<laughs> ทำไมมัน ใช่ใช่
ไม่มีตัว
ยายาจ้า ลงกระดังสอง
ไม่มีตัวผมลงฝั่งนี้แล้วกัน
พี่ไปขับเรือเป็ดต่อกับแม่งมันดิในเกาะ ไปทำ quest ด้วยเอ้ยเจอ snipe บอกเลยนะ
โอเค
พี่มาลองหัดเล่น snipe ว่ะส่ง
โอเคครับ เกาะหนึ่ง กิฟแดง
คลิปแดงเอา
อีพี
ใส่เอาเลย
ปืน ปืนใหม่ ลูกซองเดท
นี่พูดให้ฟังใช่ไหม
กระเป๋า
จ้ะ
นะครับพี่
จ้ะ
จ้ะ จ้ะ
เจ เอ็ม สองสี่บอกเลยนะ
โอเคครับ เอ็ม สองสี่เก้าใช่ไหม
เออให้เองยิงเถอะจะเล่นสไนให้เล่น เอ็ม สองสี่เก้า
<laughs> เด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  กิฟแดงใครเอาบ้าง
พี่ได้แล้วคลิปแดง ได้ เอ็มโฟร์
กิฟเขียว
เป็นตาบอดสีแล้วถ้าคลิปเขียวนะ
<laughs> กิฟสะพานในวายอื่นไม่ใช่
ไอพี ไอจังไร
มันก็เป็นซะอย่างเงี้ยแหละ
ไม่มีอะไรครับพี่
กูกำลังจะขำเลยจังไร
ขำไม่ออกเลยใช่ไหม
เอาละ
สรุปไม่เจอไม่เจอสไนเลยเหรอ
พี่ต้องรู้ประวัติเขา
ฮะขับออกแล้วพี่ ไม่เจอเลยครับ เมื่อกี้เห็นพี่ประสามเขาเจอเขาไม่มาให้ ไม่จัก
นะไม่เป็นไร
พี่ประสามเขาวิ่งข้ามไปเลยเนี่ย
ไม่เจออย่าอย่าอย่าโยนขี้ครับไม่เจอ
ไม่เป็นไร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 ครับไม่เป็นไร ขาดอะไรไหมครับ
แต่ผมเห็นจริงๆนะ
เอาเกาะสามไหมนี่โยนเกาะสามให้ไหม เอาไหมเอาเกาะสามไหม
ขาดขาด
เองหาเองดิวะ
ขาดเงินพี่แจ็คโอนให้ผมได้ปะพี่แจ็คโอน
ใจดีเกิน
หาเองดิวะ
เอาค่ะเอาค่ะพี่ให้ก็เอาค่ะ
อ้าวนั่นอ้าวนั่น
เอาเนี่ยเอาเลยครับเกาะสามครับเอาไปเลยครับเฮ้ยเดี๋ยวโยนไม่ออก
มีใครเอาเกาะสีไหมครับ
โอ้โหดูสิน่ะ โอ้โห
ทำไมกดไม่เยอะ
นั่นมาเหนืออีกอะตองสี่แต่เชื่อ
ทำไมผมเยอะ ทำไมเอาออกไม่ได้แป๊บนะ <laughs> มันโยนไม่ออกเนี่ย
สายเปย์ก็มาทางเนี้ยพี่เบอร์สามไม่ต้องฟาร์มแล้ว
เดี๋ยวโยนเกาะสองมาได้ไหม
ยืนเฉยๆเลยแล้วกัน อยากได้เอ็มโฟค่ะ
<laughs> ทำไมผมโยนไม่ออกอ่ะ โยนเกาะสองได้ไหม
วิพี่ขี้โม้แล้วพี่
ไม่ได้โม้เนี่ยมันโยนไม่ออกเนี่ย
<laughs>
เอ๊ะมันโยนไงวะมันโยนไม่ได้วะ
แล้วจบแล้วไปละค่ะไปละ
เดี๋ยวพี่ส่งวิดีโอให้ดู
พี่แจ็คพี่ไปแกล้งเขางี้ได้ไงพี่มาเอาที่ผมนี่พี่เบอร์สามเอเค
เดี๋ยวพี่ส่งอันนี้ให้ดู สมว่า พี่อัดวิดีโออยู่
อัดวิดีโออยู่ใช่ไหม stream อยู่ไหมครับเนี่ย
อืม ไม่ได้ stream บอกคนดูว่าลง stream แล้ว
ผมจะได้วางตัวถูกไงว่า
บอกคนดูแล้วว่าลง stream แล้ว
โอเค เดี๋ยวผมขึ้นแทน
เองเองต้องการอะไรวะ
นี่ไอเบอร์หนึ่งทำเสียงหล่อ
stream ชื่อ เฮ้ย
บีซิก
ใครเล่นเอเควะ
เล่นเล่น
นี่ในบ้าน ของเต็ม ของแต่งเต็มเลย
เนี่ยเบอร์สามอยู่นี้ป่ะ
พี่เบอร์สี่
นี่นี่เบอร์สามมานี่เร็วมานี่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  ข้างในครับข้างใน
มีรถมาโอเค ไป
ทำไมคะพี่ทำไม
นี่ นี่เกาะสามนี่เอานี่ นี่เกาะสามนี่
ไหนคะไหนคะ
เอา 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 ได้ยัง
ไหนได้แล้วครับ ชี้บอกเล่นเอเคไงไม่เห็นเก็บเลย
กูพูดเล่น
ไปะลุย
อีกแล้วเหรอ
รอด้วย
ผมขับรถเก่งครับ
เอ้ยมีคนโดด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 
ผมฝึกมาแล้วเอ้ยมีมีตัวโดด เต็มเลยจอดบนบ้าน
มีรถออกมาจากเสาโดดเสาชุบด้วยนะ
กี่ตัวครับชี้ปะขึ้นรถไหมพี่
อ่ามีรถมาคันหนึ่งแล้วก็ระเบียงบ้านระเบียงแล้วบ้านระเบียง
พาไปชาร์จ เดี๋ยวผมเอาให้แค่นั้นแหละ
ฝากชุบด้วยครับ อยู่ไหนอยู่ไหนเดี๋ยวจะอันนี้ปาระเบิดไป
อยู่ในบ้าน บ้านอีกบ้านหนึ่ง นอนอยู่ สองสอง
หมดไหม
หมดครับมีสองตัวพี่
มีสไนไหม
แต่ผมไม่เห็นเพื่อนเขานะ มีครับนี่ตอนไหน มันชื่อปืนอะไรเนี่ย เอ็มเค
อยู่ห้อง
พี่ เอ็ม เค
Watch out!
พี่แจ็คสวยเลยจังหวะเนี้ย เอ็ม เค เอ้าถืออยู่นี่นะ
โอเค กำลังหิวเลย
แจ็ค พี่ถือตัวไหนอยู่นะ
สั่งละไม่สั่งละพี่แมวละ ไม่ได้ละสไนไม่ได้ละไม่ได้ละ
ใครมีเน็ตบ้างไหมอะ ผมขอเน็ตหน่อยได้บ้าง
มี
ฆ่าตัวจะฆ่าตัวตายเหรอ
ไม่ไม่ไม่ผมจะไปปาเขา
มีมี
มาใครคะมาใครเอ่ย
ปลาปลาปลาศัตรูครับไปพี่แจ็คขึ้นรถ พี่แจ็คเอาเบอร์สามก่อนเลยเอาเบอร์สามปลาปุ๊บดาวแล้วผมลากเดี๋ยว
โอ้โห
เขาไม่ได้ยินหรอกเราคุยกันสองคน
จน ชั่ว
เหยียบไปเลย <laughs> เหยียบไปเลย
ไม่ชื่อเหมือนคนเลย
คนหรือเปล่าครับ
เออชื่อเหมือนคนเลย
บัตร คนไปไหนหมด ผมขอซื้อเน็ตแบบหนึ่งได้ไหม
ปิดประตู
โอเค
ผมมีตังค์ป่ะ มีห้าบาทป่ะ
มีตังค์ไหมสี่บาทครับเหลือสี่บาท
โอเคก็ดี อย่างน้อยๆก็รู้ว่าน้องมีน้ำใจ
ผมมีสี่บาทครับพี่ผมซื้อเน็ตหมดละ เออ แจ็คไปไหม
ไปไปไป
คนเขายิงกันตรงไหนนะ
เฮ้ยทำไมปกติมันโยนเกาะได้นี่หนาแล้วทำไมเดี๋ยวนี้มันโยนไม่ได้อะ
เกาะอะไรครับเกาะเราเหรอ
เกาะสามอ่ะอืม โยนได้ไหมไม่เคยโยนอ่ะ
แดแด แด ลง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  โอ้โหบาเลสใครเล่นไหม
ไม่ได้เลย
Watch out!
คนเหรอ
Help!
อุ้ย
สโมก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  ระวังระวัง หลังมา
Thank you.
กีมาเมื่อ
หลังมา
Thank you.
กี้มาร์คให้แล้วอะแต่ไม่ทัน
I got supplies.
สโมกเลยครับทุกคนเข้ามาในบ้านก่อนนะ
แยกบ้านเลย
ไปแยกกลางแยกกลาง
เขาโดนชาร์จนี่เขาเขาโดนชาร์จพี่ เขาเลยไม่เอาเราอ่ะ
ใส่แบตเขาหมดต้องใส่แบตเขาหมด
ใช่ใช่หืม
อืมมีมีมีอยู่ข้างบนข้างบนหินเลย หินทางทิศ สามสี่ศูนย์ หินนี้เลย
Watch out!
มันไม่ดาวได้ไงวะน่ะ
บ้านไกลนะระวังบ้านไกลพี่
โอเคผมก็ว่าทำไมมัน
โอเคครับ
Help!
อุ้ย
อุ้ย
บ้านไกลยิงมาเจ
เออบอกบอกแล้วว่าระวังบ้านไกล มีสโมกกันวะผมไม่มีสโมก
ไม่มีแล้วดิตามมาแล้วมาแล้วเมื่อกี้
ช่วยไม่ได้
รอสโมกออก
ไป ระวังระวัง ชี้ขึ้นไปเล่นบนบ้านได้นะ ขึ้นเล่นบนบ้านสักคนหนึ่งอะ
ตอนนั้นเดี๋ยวนี้
เบอร์สามโดน
อุ้ยตัวตัวบนเขา
อืม
Thank you.
เข่ามาเข่าซ้ายเบอร์สามอะ พี่แจ็คระวังขวามือแล้วนะ ไม่รู้มันฉุบยัง
โดน
สวย เราอยู่กลางวงเลยเนี่ยทุกคนแต่เบอร์สามโล่งนะ ระวังเนต
Watch out!
น้องพี่หลังหิน
อยู่ในอยู่ต
เนตไปได้ปะ
เอ้ยระวังเน็ตระวังเน็ตระวังเน็ต
ไปสวย
Awesome. Awesome.
อยู่ไหนบ้างเหลือตรงไหนเนี่ยฝั่งนู้นเหรออู้เหลือเยอะจังละสิบกว่าคน
ไม่รู้นะครับ ใช่ใช่เดี๋ยวเยอะนะ วงหน่อยเดียวเอง
อยู่บ้านนู้นน่ะบ้านหน้า หลัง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 
หลังมาหลังมา
นี่ตายหลังตายใช่ไหม
Awesome. Awesome.
หมดหมดตีครับตีเนี้ยตีที่ยิงกัน
ที่ไหนอะ
เหลือเหลือเหลือตีใกล้เรา
เหลือหลังเหลือหลัง
Watch out!
อะใช่ใช่
ใครเขาปาแฟด
อยู่บ้านนี้อยู่บ้านนี้ตัวนึง
บ้านเพื่อนใช่ไหม
แล้วก็เขา Watch out! แล้วก็เขา Watch out!
ผมไปช่วยไปถาม
หลังไม่เห็นอ่ะไปไหนแล้วไม่รู้เนี่ย
เหมือนเขาจะมาแล้วนะ
อุ้ยไอตัวใกล้พี่มีตัวใกล้เข้ามา
Marked a location.
เฮ้ยเอ้ยก็กูเลยไอ้จังไร
ขึ้นบ้านเพื่อนแล้ว
Help!
โอ้โห
โอ้โห
โดนก่อนเลย
หลังมาอีก อยู่ไม่ไล่แล้ว
Help!
โอ้โห
อุ้ย
เสือไทย
Awesome.
ระวังฝั่งนู้นครับ
เดี๋ยวข้างบนอีกตัว ข้างบนบ้านอีกตัว ตายวงแล้วมั้ง เฮ้ยสวย เยี่ยม เฮ้ยไฟ ข้างบนนี้อย่างเยอะเลยครับ โอ้
อืม
โอ้โหเหลือตั้งหลาย
Awesome.
ใส่แล้วใส่แล้วใส่แล้ว
ที่
ใช่มาหลายปีครับ แต่ถ้าไม่กินไม่เสียดายนะเราอยู่บ้านนะ อ๋ออ๋ออ๋อ เรียบร้อย